สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนกำลังตก ฝนตกทำให้ต้นไม้ชะลอการเจริญเติบโต ต้นไม้บางชนิด ไม่ชอบน้ำเยอะๆ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ให้ระมัดระวังต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรือน และอาคาร อาจจะทำให้ล้มทับบ้านเรือนของเราได้ ก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ การปลูกต้นไม้ใกล้ๆบ้าน ควรจะเลือกปลูกต้นไม้ ที่มีรากแก้วมั่นคง